น้ำท่วมวิกฤตปัญหาใหญ่ช่วงหน้าฝนของชาวตำบลขามเรียง และวันนี้ ทางรายการเราจะพาไปดู วิกฤตวิกฤตการณ์น้ำท่วมกันครับ <laughs> เอาละและนี่คือยานพาหนะของชาวบ้านดอนนา มันเป็นอะไรที่เยี่ยม เพียงแค่คุณสามารถที่จะ ฉันจะฉันจะขึ้นมันเรือเนี่ย แต่มันไม่มีพายเรือนะ ฉันว่ามันต้องเข็นไปหรือ นี่ ฉันว่าเนี่ย พายเรือเนี่ยเป็นอะไรที่เยี่ยม เพียงแค่คุณสามารถที่จะนั่ง นอน แต่ตำรวจเนี่ย ไม่สามารถที่จับหมวกกันน็อกได้เพราะว่ามันเป็นแหล่งที่มีน้ำขัง ตำรวจเนี่ยจะต้อง ใส่ใจในกฎจราจรของเรือนิดนึงเฮ้ยฉันจะพาไปดูอย่างอื่นแล้วเฮ้ย เราก็เดินมาถึง ร้านก๋วยเตี๋ยว น้ำตาลสด เป็น และนี่ก็คือเรือ กล้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องสืบเรืออะไรได้เลยว่านี่คือก๋วยเตี๋ยวเรือ นะ ของจริง ก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตแต่นี่คือก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านดอนนา เยี่ยม สิ่งที่ขาดไปไม่ได้สำหรับน้ำท่วมก็คือเอ้าไอ้หอยทากมันไปไหนนี่ไงนี่คือ สัตว์น้ำ ที่ดีเลยทีเดียว สำหรับน้ำท่วมเนี่ยนี่ เอ้าเสียงเสียงที่มาเนี่ย มันเป็นเสียงของเรือท้องแบน นี่คือเสียงของเรือท้องแบน ที่จะมาช่วยเราในวันนี้ข้าวสารอาหารแห้งก็จะครบถ้วนเลยทีเดียว ในทางบ้านกอกป่ะครับ อ๋อสำหรับนี่ก็เป็นชาวบ้านที่มาจากทางบ้านกอกนะครับเป็นไงครับน้ำท่วมวันนี้
โอ้น้ำวันนี้น้ำท่วม
บ้าง
ก็เดินทางลำบากไปมาลำบาก
เราขอร้องรัฐบาลเลยแล้วกันช่วยแก้ปัญหานะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับอันนี้นี่สัมภาษณ์อะไรนี่ นี่ข่าวต้องข่าวเลยเออออกข่าว
<laughs> โอเคครับก่อนเราจะจากไปวันนี้ขอบคุณขอบพระคุณมากครับ